อ่ะโพนละ ตายายเอ้ยตายายหนองหัวช้าง นกช้างอะไรมาต่อนกวันนี้เช้าวันนี้ก็คอยมาเนื้อตาเนื้อยายเด้อ เอาขันหน่อยลูกขันหน่อยเร็ว ขอคลิปสวยๆนี่ ครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกคนทุกท่านนะครับลูกหลานที่เคารพยิ่ง คุณตา วันนี้นะครับคุณตาวันนี้ออกมาแต่เช้าเลยครับ เอา ลูกนกพันธุ์มาเลมาฝึกแล้วก็ป่าร้อยมาฝึกครับเอามาสองตัวครับ เมื่อกี้ก็ เดินไปหยิบ ลำโพงมา เอามาเผื่อล่อเปิดเสียงเสียงนกล่อ ไอ้ป่าร้อยเขาก็ โพนแล้วครับเมื่อกี้โพนแล้ว ที่มองเห็นอยู่เนี่ยครับโพนแล้วรอบหนึ่งแต่โพนไม่สวยนะครับโพนไม่สวยเหมือน เหมือนกับพันธุ์มาเลยครับ ตัวนี้โพนสวยครับเนี่ยพันธุ์มาเลย อันนี้ป่าร้อยครับ เอาขันหน่อยลูกขันหน่อยเร็ว เช้าวันนี้ปลอดโปร่ง ดีมากๆเลยบรรยากาศ นะครับ ดูครับบรรยากาศ ฝนตกมาสองสามครั้งโอ้ต้นไม้ชุ่มชื้นดีครับ ไร่อ้อยก็งามงาม ไร่อ้อยงามและเริ่มงามแล้วก็หว่านปุ๋ยหว่านอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ รู้สึกว่าลูกหลานเขาเดินทางเส้นนี้บ่อยก็ไม่เป็นไรแค่เอามาฝึกครับ เอานกมาฝึก ก็ไม่เป็นไรก็จะเพ่นพ่านไปมาก็ไม่เป็นไรครับ เอาขันหน่อยลูกขันหน่อยเร็ว เร็วขันหน่อยเร็ว โอ้โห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  พันมาเลกำลังแต่งตัวอยู่ เสยขนเสยอะไรเมื่อกี้ก็ปริปากแล้ว สองสามคำครับ แต่ถ่ายคลิปไม่ทันครับ เมื่อแต่เดินไปหยิบ ขาตั้งครับ โอ้โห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  โอ้ โอ้